ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
โดยเอาฮับมาก่อน
ทางอ้ายฮักของบ่าวต้าเนาะอันได้ยื่นมือเข้ามาซอยเนาะ
โดย อ่า
กะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นให้มาส่ำนี้ให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยสาธุพี่น้องเอ้ยจังไดบาทนี้เพราะบรรเทาอีกันอยู่เนาะ
พอบรรเทาพอหายใจโล่งพี่น้องเอ้ย
คืออ่าคือโหยแหละคือในลูกเนาะ
อ่า
อ่าบักละ
พี่น้องเนาะก็แพมเพิร์สนมข้าว
อ่า
บักละเอ้ยบักละถึกเลขเด้อมื้อนี้เด้
น้ำพี่น้องเลย
อาถือเลขแล้วนี่ใหญ่ไว้หุ่นยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อ่เออ ถึกเลขแน่
หนามันเชื่อมเลย
เนาะ อ่าเป็นจังไดน้องแววตา ฮะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยน้องอยากได้อยู่บ่
อีกได้อยู่แต่ขี่ข่อยขี้ง้ออันยาวคอดเด้อเนาะเห็น้เอื้อยเนาะ
โอ ยหาพร้อมได้ก่อนเนาะ <laughs> โดยเอาสบายดีเด้อเบิดทุกคน
สบายดีนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
โดยเนาะ
สบายดีป่ะสบายดี
อ่า สบายดีเบิ่งดูเป็นอยู่บ่
จะพังกันนะน้ำน้ำเยอะ
โอ้กลางคืนก็บ่ได้หายเก่งตี้
บ่หายไงคืน
โอ้เออใครแน่ฉัน
พ่อแม่นอนรับสบายเลย
มีแต่บัดปวดขี้ปวดเหี่ยวนั่นแหละ
บ่หายมีแต่ตื่นเที่ยวอยากกินนม
เอ่อทำเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาใช่ไหมว่าอ่า
อีอีเนาะเรื่อง
บัดยามมัน ก็ขออนุญาตนำบัดยามเพิ่นอื้อนี่แบบอย่าคือมีแนวตอดนี่นะ แบบตื่นแบบให้ แบบเปิด
เหี่ยวคือกัน
แบบ
มันเฉียบอะไรกันเนาะเล็กน้อยมันเฉียบ
แม่นดังบ่แล้วเพิ่นเย็นก้นเพิ่นน่ะนะ
อืม
ตื่นให้กระเดวกระเดวแล้ว อ่าพูนทางนั้นเนาะระวังอูขาดเด้อสบายดีเด้อทางนั้น
จะเบิ่งได้แก้มแล้วใหญ่กว่าฮอดแก้มลูกเจ้าเลย
ป้าพี่น้องเอ้ย
เหยียดแอว
อ่าถือว่ามานอนลิ้นน้ำลูกน้ำหลานเพิ่นก็ได้ถ่ายแล้วเบิดแล้วบ่หุดไหนหุดนานั่น
อันยัง
อืม
ยังแต่วงข้อน้ำ
อ่า น้ำเพ้ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวลงไปงานปุ้ยจะมีก้ารถคักปานยังแล้วอันนี้
ดำให้แล้วก็แล้ว
อ่าพอ ถือว่าถ้ามีก้านี่ได้ดำเบิดพี่น้องเนาะ
แล้วเบิด
เดี๋ยวพระตาสิชุ่มไม้เบิ่งนั่นพี่น้องเอ้ย อ่าน้ำเต็มให้เต็มคันหมดแล้ว
บัดนี้เนาะลงมานะ
มีก้า
ฮะมื้อนี้เนาะก็
เห็นบ่
แวลงมาลิ้นน้ำ
บ่เอื้อยตามันเบื้องนึงมันคือเป็น
อ่า หลานนุ่นเพิ่น
กระดูกมันทางดุม
แล้วก็มาเอารถจักรเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่า
เอ้าก็เบิ่งตากูได้นี่น่ะ นั่นน่ะนี่น่ะเบิ่งนี่แดงตาตัวกันหน่วยๆมันน่ะ
มาแต่เฮือนอ่าน้องสุดใจเพิ่นผู้นแหละกับอ่า
เพราะว่ามันก็แดงตาเนี่ยเออ
แก้มมันแก้มมันนี่นะ
น้องแววตาพี่น้องเอ้ย
คือปูเบื้องนี้
เครื่องหยอดเฮาก็
มันคือถึกนะ
ถือว่าบ่ได้ใช้งานได้บัดนี้ฝนตกเลยเนาะ
เอ้าถึกกีตาเอาโลดมันออก
ฝนตกแหละ
แห้งเนาะ
ช่วง
เวลา
ช่วงแดดนะยังอ่า
แม่มัน
หยอดนะได้สบายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ถือว่าบ่ได้หยอดแล้วบัดนี้
อยู่ด้วยหน่อยมันอ่อน
งัวมอเพิ่นก็
เดี๋ยวมือเบาตื่นมาบัดนั่นลูก
พื้นเลยเนาะฝน ฝนตกผ้าลงมามีหญ้ามีโยกินพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ ดอกตะกบเนาะ อ่าบัดนี้พี่น้องคิดฮอดแต่ข้ายังน้อยเด้เนาะญาติกันกินหมากตะกบพี่น้องเอ้ยบื้นขึ้น
เฮ็ดหยังก่อน นั่งลายก็แซ่บ
ญาติกันหมากสุกหมากแดงมัน
เออเสียบีบีใช่ไหม
อืม
ถ้าแม่เพิ่นปลูก
โอ้ยแสบจนหายพุ่นเลย
ระยะเวลาสามปีได้พี่น้องเนาะใหญ่ไว้เลยต้นตะกบพี่น้องเอ้ย อ่าเถอะทางนั้นเพิ่นก็อุ้มหยอกหลานเพิ่นอยู่เนาะมาแต่เฮือนน้องชุดใจพี่น้องเอ้ยเอ้า
สั่นแล้วแล้วเลยบัดนี้
อ่าจังใดเนาะทางบ่าวต้าเองก็
ให้เลย
อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สู่คนเด้
คนนี้จะกิ้งคนนี้
อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เนาะมาส่งเอื้อยเพิ่น มาแต่ห้องหมออ่าแล้วก็บ่ได้แวะลงมาเยี่ยมมายามเลยมื้อนี้ก็แวะกับน้องแววตาเพิ่นนั่นแหละว่าซั่น แต่ว่าลงมามื้อนี้ก็ คือว่าแหละเนาะนำข่าวดีมา ให้กับเอื้อยเพิ่นอยู่เพราะว่าทางบ่าวต้าเองเนาะก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่านี่ก็คือผู้ที่ว่าเคยชดช่วยทางครอบครัวของน้องนุ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คืออ่าอ้ายท็อปมี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ อ่าช่วยค่าห้องหมุดห้องหมอเนาะค่าหืดค่ายาให้กับเอื้อยบ่าวต้าเนาะพี่น้องจังใดก็ อ่าขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่บ่ปะบ่ทิ่มที่ฮักแพงแบ่งปันน้องนุ่งเนาะยามอ่าลำบากพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คิดเห็นเพิ่นว่า
อยากนอนแต่เบิ่งว่ารับตาดอก
เอาก็ขอให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้
เออมาแล้วมาแล้วคนไหนมา
พากันจังมา
สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะขอให้
เห็นละมือทั้งบ้าน
สมหวังในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็
ว่า เบิ้นคนไปมันกันแล้วมีแม่มึงเลยนะ
อ่าบ่ว่าอีหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะขอให้ประสบ
ได้เพิ่นหาเฮ็ดเรือเฮ็ด
อืมเรามามันวะ
ผลสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเนาะอ่าร่ำรวยเงินคำ
เฮ็ดบวกบ่
โอ้เฮ็ดพ่อเฮ็ดหยัง
อ่าอยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไปรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย
พอดีได้แต่มาซื้อกับเรานี่เอามาแต่เพื่อนที่ใจ
ไปเนาะเดี๋ยวสิ
นิดนึง
อ่าถามไทยเบิ่งก่อน แล้วก็งวกมาทางนี้ก่อนหน่อยนึงโฆษณาก่อนหน่อยนึงพุ่นเนาะมีแต่เข้าเครื่องคองอันนี้ ผู้ใดต้องการพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาว อ่าจังเพิ่นผู้ใดอยากไว้ปั้นข้าว รถนวดข้าวรถปั้นข้าว ขายบ่แพงดอกพี่น้องเนาะ ราคาเบาๆ ประมาณอ่าสามสี่หมื่นพี่น้อง <laughs> ประมาณสามสี่หมื่นบาท แต่สิเว้าถูกได้ฮะ
แถมจักนะบ่
จังว่าเด้อจังว่ามีจักพร้อมบ่หรือว่าจังไดหรือว่าห้าหมื่นบ่บ่
จักก็บวกเพิ่มแหละ
เออบ่แม่นแถมจักพร้อมจักเนาะ จักนี่ใช้งานได้สองปีสามปีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ายัง ข้อเสียของมันน่ะเพราะว่า จังไดขี้รีบบ่อยาก มาตกอันนี้มันสูง พัดลมเบิด ข้อเสียของมันบอกเลยพี่ ต้องได้ยืนเคลียร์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 แต่ว่าเรื่องเข่าเฮียเข่าอย่างนี้บ่ค่อยมี แล้วก็ได้ปกตินะทำผู้ใดมันเคลียร์มันควรทางขี้รีบ แต่ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เนาะเดี๋ยวบอต้าสิบอกรายละเอียดเพิ่มเติม อ่า
ขายจัก
จักบ่ได้ขายบ่ โอ้ยเนาะ ฉันละแม่นได้เมื่อกี้นี่
ปีเดียวก็คืน
โดยเนาะสบายดีเด้อถ้าพอ
ปีเดียวก็คืน
อ่า อ่าจะขายเท่าไรก็
สี่หมื่น
สี่หมื่นบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้าถือใจมาล้มกันแต่ว่า ได้อากินต้มเป็ดน้ำอยู่จักแล้ว
จักบ่
อ่าผ่านมานี่สามปีเนาะ ปีที่สามนี่พี่น้องเลย อ่าสามปีเล็กยังยังนายังอยู่ที่ว่ากระตูดกระตีน่ะเจ๊เสริมแบบว่าบ่ให้ปากนี่มันกว้างซื่อ อ่า เป็นเล็กนาเนาะเขียวยังยัง นี่อันนี้กับโบแมนว่าของกำมันได้จอดใช้ชื่อได้พี่น้อง
อันนี้มันก็ยังหนาเบิดแท้ เล็กหนาเบิด
เครื่องเครื่องตัวนี้นี่บอต้ายังได้ จอดยังได้เฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่เครื่องนี่ฮะ
แต่มันลมมันซื่อติลมซื่อ
ติลมกับได้บัดยามปั่นแหละมันได้เสีย เสียที่ได้ว่าได้ยืนเคลียร์ขี้รีบมันนี่แหละมันผู้ใดมีวิธีแก้ไขนี่
แต่มันบ่เฉลย
สบายเลย เรื่องแค้นเรื่องอย่างนี้กับบ่ปานใด
บ่แค้นแล้วมันกระโปรงใหญ่
ถือว่าคักอยู่
บ่แค้นทั้งแค้นเข่าก็บ่ออก
นี่เนาะอันนี้เฮามันบัดตีบๆสินะแบบพัดลมมันบ่ นี่ปานใด
ข้างนี่นี่ ได้ตัดข้างตัวนี้ลงงมตัวนี้ลงให้ลมเฉยมาพี่
อืม แต่ผู้ใดแก้ไขตัวนี้ตกนี่แม่นสบายเลยพี่น้องเนาะ
เล็กนี่นะ
สิแล้ว
เล็ก ตัวนั้นตัวนั้นนี่ซื้อซื้อแสนแสนแสนสองพันพี่น้องเนาะ ซื้อมาปีนี้สิขายตัวนี้ออกซื้อตัวนั้นพอได้แก้ไข จังไดอื้อแล้วบ่บัดนี้
รับแล้ว
นั่น
นอน
รับก็เป็นบัดนี้เนาะ
<laughs> หลับบ่
แหมเก่งทำได้เพิ่นเพิ่น
เห็นว่าข่อยอุ้มไปรับเลยเห็นบ่
เออเออคือเว้าแล้วได้ยินเพิ่นเว้าว่าเจ้าก็บ่ได้ขี้ไห้บ่แต่อย่างน้อยนะ
บ่
เออชัดๆก็มาเผามาเอาคู่มือเลยเนาะ แต่ว่า พดเพิ่นนี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะอันนี้ชาวบอต้าเห็นลูกมาใหม่ๆนี่
รถคนเนาะ
พดแดง
แปลว่า
พดเป็นใสๆ
แม่นโอ้ยน้ำระพอกระพากนี่ลอกมาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดไปแล้วนะ
ลูกว่าตายกันเนาะ
แม่น
กดไลน์ตอนนั้น
มักฮ้อน
เอาพัดลมพัดหยังไว้มีบ่
มีอยู่ค่ะ บ่ได้เอาลงมาเป็นว่าคัก
เปิดใช่แล้วแหละกระแนมเห็ดชาย ชาย
ฮ้อนหน่อยหนึ่งแล้วแม่น
อ่าตาเพิ่นนะปัญญาเพิ่นเฮ็ดอันเนี้ย
หยอกเป็นได้กลางคืนมื้อนั้นพอมันไปก้านกบอยู่ เฮ็ดตาขาวใส่อยู่ย้าน
เฮ็ดตาขาวอีก
อ่ะเด็กน้อยนะ
เออ
เออหยอกเป็นนะ
มันหยอกเลย
อ่า
เออใช้มื้อนี้บ่ได้บอกเลขพออย่างว่ามื้อนี้ เน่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 
เอ้าลุงมึงได้เพิ่นให้ซื้อ เล็กแมวเป็นแน่ใดจักคน
อื มโอ้ยมื้อนี้เกือบงูเขียวซับหัวซอกโตพุ่นนี่
อ่า
เนาะแต่กับน้องแววตาได้คนบางนาวหัวซี่ไป
อ๋
งูเขียวธรรมดาบ่
อไปอยู่ไว้ใส่
อ่า
จักว่าบ่เห็นตัวหนึงนะงูเขียวใหญ่แล้วตัวหนึง
งูเขียว
มันอยู่ในเสีย
ตัวนึงนะจนจนช้ำเข่ารถพุ่นแล้วน้องแววตา
จนสิซ้ำเขารถมันหลุดหน่อยนึง
ตัวที่สองอยู่ห้องน้ำวะกำลังฉีด อ่าบ้ายนั่งรถโตดปูออกมาหลังป้าเถอะ
มันตัวนี้พี่น่ะเสียงดังเป๊ะเลยมันถึงก็ไม่แป้นเลยเด้
ผมก็อยากทัดยังไงอยู่
งูเพิ่นก็คือสิแค้นเติบแล้วงูกี่ว่ากิ่งไม้วะ
ว่า เออลืมท่วงเลยเป็นอย่างไรนะคือบ่ได้อยู่พื้นอยู่ไผบ่
บ่กินน้ำอย่าเย็นอยู่ไผเย็นเอา
เออแบบเดียวกับสาวเมเพิ่น
อืม
หนึ่งมาอะเฮาผัดเนาะเฮายังกัน
พี่น้องเนาะ
บ่ย่อขึ้นย่อขึ้น
บาดแผลอยู่
เยอะๆหัวขึ้นก่อน
มันสิมันสิสมัครอยู่กัน
ใช่ได้เออเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เป็นได้
โอ้
อ่า
โปรด
อ่า อืม
เอ้ยโอ้เพิ่นมักสมัครนมบ่ โอ
มันอยากกินน้มอยู่มันกระทับปากเลย
อืม
เด็กน้อยนี่
มันยัง
เด็กน้อยนี่ถ้าว่ามัน อิ่มหลายมันก็เอียออกมันบ่เป็นหยังดอก
เออเข้ามา
เดดูเลย
บ่อันตรายหยังดอก ให้ให้มันกินดุๆโลดนมน่ะ
ยัดเข้าเลย
สองชั่วโมงคนหนึ่งเออ
เออ
ว่างบ่เอิ้นเนาะ
บ่ถ้ามันให้นะบ่สองชั่วโมงเทื่ออ่าเทื่อนึงก็ได้
อืม
อ่าเจ้าลองเข้าเบิ่งเด้อใน YouTube เด้อ
มาค่ะปู่
อืม
แบบ
ไผมาเอา
อยากนมหลานเลย
ซ้ำเด็กน้อยถ้ากินนมบ่พอนี่ซบแห้งซบลอก แล้วก็ ให้เก่งเพิ่นว่า
น่าเห็นคือมีศพหลอกหลานกันเลย
แม่น
อันนั้นแน่ว่า
อืม
นมหยังบ่ฮ้อนติ
บ่เย็นแล้ว
อ๋อ
เออ
เว้นถอกไว้ให้มันเย็นให้เพิ่นนะ
เอ้าซาเข้าเบิ่งใน YouTube นะกินบาทนึงนะซองออนบาทนึงได้ คนไทยน่ะเพิ่นเอิ้นมื้อนึงแม่นบ่
มื้อหนึ่งเออมื้อหนึ่งเพิ่นเอิ้น
อ่าแม่นฮะเด้ ลองอันนี้ลองเข้าเบิ่ง YouTube นะเออแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นเว้านั่นแหละ
อืมอยากนมแห้งบาดนี้
โอ้เพิ่นกิน
อย่างนั้นนะคันได้กินได้กินนมสิแล้วก็
จน
บ่ถ่ายหนักก็ถ่ายเบาแล้วก็นอนดอกบัด
อืม
ถ้าอยากแล้วยังเอออี
โดย เนาะเพิ่นว่า ธาตุน้ำตาลในเลือดบ่หลายพี่น้องเนาะแม่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็กิน
เพิ่นก็นัด
กินนะ
นัดไปวันที่สิบสองเลยบัดนี้
วันที่สิบสองไปกวดคืนบ่
เออ
เออวันที่สิบสองไปกวดคืนเพราะว่าแม่น่ะเป็นโรคเบาหวานเนาะไม่นะเอาหนีไปรถจังได้ยินเนาะ
เออเรียกคุมประมาณ
อ่าแม่น่ะเป็นโรค
ลูกบัดขาดน้ำตาลหยังวะ
เป็นโรคเบาหวานแล้ว กินยาบัดนี้กินยา
โอ้
ต้านโรคเบาหวาน
เพิ่นให้
ต้านเชื้อเบาหวาน เลยเฮ็ดให้ธาตุน้ำตาลในอ่า อ่าในลูกนี่บ่มี แต่ว่าเด็กน้อยก็แข็งแรงปกติดีนะบ่ตาเบิ่งก็แดงต้องอยู่ แต่ว่าเรื่องพดเรื่องพื้นนี่โอ้ยคือกัน
เออปกติ
คือกัน
เด็กน้อยมันผิวแพ้ง่ายเลย
ดีแล้วอันทางขาเพิ่นบ่มีน้องมินนี่นี่เต็มปัดกระตนกระโตนี่
ถึงร้อน ว้ายเก็บเป็นตาย้านเนาะ
มีแต่น้ำหน้ากับน้ำคอกับน้ำขอแขนน้อยๆน้อยนึง
อืม แต่ว่าพอผุ่นผ่านไปประมาณ
สองเดือนสามเดือน
อ่าเดือนนึง เริ่มเกลี้ยงแล้วบัดนี้หรือว่าอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เริ่มแบบ
อืม
อ่าอันนี้แน่ในการกินเนาะกินนมเฮาก็มัน
คือ คือลูกบอต้านี่สองสามเดือนในไซแล้ว
เจ็ดเจ็ดมื้อนี้อันนี้
อื
เพิ่นเกิดวันที่สามสิบเอ็ดเด้มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดเนาะ
ม โดยโดย
ที่เจ็ดมื้อแปดมื้อ
อ้ายเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ลูกบอต้านะใช้ยังต้องแบบนี้
อ่า เออหน้าเพิ่นน่ะเกลี้ยงแล้ว แต่ว่าสิเอา ใบไอ้นั่น เมื่อยเพิ่นอีกอยู่แม่เพิ่นว่าต้ม
เออดูดนะ
น้ำส้มอาบนี่ก็ได้ใช้ต้มน้ำส้มอาบอยู่บ่
ยังบ่ได้นั่นยังบ่ได้ ต้มอาบให้ได้ยินว่าผิวเพิ่นยังอ่อนแห้งในอาบหยังก็ยันว่าแพ้ว่ะ
อื ม
ยันกัดเนาะ
อืมอืมอาบน้ำสะอาดเฮาก่อนนี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวมันเฮงลามได้มันออกหอนเนาะ
ใช้สมุงกอกมุงกวบบ่มีบ่
บ่บ่มีได้ไปยืมของน้องหวานแววมา
เออเนาะ มีอยู่ ตาก็ บ่ฮู้เนาะว่ามันบ่มีพี่น้องก็ยันว่าพอเพิ่นแล่นเข้าไปตะลุมตลาดอยู่ซิดอก
ยังบ่ได้เข้าตลาด
เพราะแล้วก็ค่าห้องหมดห้องหมอน่ะ รวมๆแล้วเบิดเท่าใดนะ
ยังบ่ได้คิดซ้ำ
ต้องบ่ได้คิดครับ แต่ว่าคือ
เบิดระดับหลักสองหมื่นข่อยว่าสองหมื่นปลายพุ่นแหละ
อืมแม่น
อืมเขาค่าไว้
อืม เพราะว่าคือได้ยินว่า
ประมาณนั้นน่ะ
เงินอ่าเจ้าของหมื่นนึงก็เบิดเติดว่าซั่น
เออเอาเงินเอื้อยอีก
ยืมเท่าพ่อใช้อีก
มาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะเราทำหมูทำหมูซื้อกับข้าวกับน้ำแน่
คาบละ สองแสนส่วนลูกก็ได้เนาะ
อืม
อ้าโธ่
มีมื้อนั้นแหละเพิ่นเอาหมอเพิ่นเอาตอนเช้ากะ แสนเท่าใดแสนเก้าบ่
แสนห้า
แสนห้าเออเนาะตอนแรกแสนห้าเพิ่นว่าหากบ่มีใบตรวจกวดเลือดให้เพิ่นว่าเพิ่นไปกวดเลือดว่ามื้อ
เออ อ่าอ่า ฮ่า
อ้าวฝากไว้แล้วบัดนี้
เนาะ อ่าส่วน บอต้าน่ะยังยังยังโชคดีที่ว่าแบบว่าได้แหละบ่ได้ขึ้นไปอบไปยังไปนี่หลายพี่น้องเนาะเบิด รวมๆแล้วกันประมาณสามล้านไปปลายพี่น้อง สามล้านไปปลาย
น่าจะผ่าทางพาคอดพาหยังเนาะ
แม่น อันนี้บัตรอาส่วนพาคลอดต่างหากได้นุ
อืมส่วนพาคลอดน่ะต่างหากสองล้านหกบ่เฉพาะพาคลอดนะ
เอา
บ่ได้เกี่ยวกับค่าหืดค่ายาได้ค่ามือเพิ่นเออ
บ่เกี่ยวกับค่าหืดค่ายาบ่เกี่ยวกับค่ามือค่าหยังเพิ่นเนาะ
เออ
โอ
ค่ามือน่ะอันก็เฉพาะแต่ค่ายาน่ะสามแสนยาบอกหลังยามื้อนั่นน่ะแล้วก็ถุงมือแสลงสิหยังอิหยังรวมเบิ่งก็
้ โอ้
บ่แม่นได้ข้อยไปจ่ายต่างหากได้
ต่างหากแล้วบ่ หก
โอ้
บ่
มีต่างหากอีกได้
เนาะ
อืมเพิ่นมานำเอาผมข่อยอยู่ในห้องพักพื้นนี่เพิ่นเอาค่า
อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ายานั้นสามแสนเพิ่นว่า
เออ คือว่าอะไรพี่น้องเนาะแบบว่า
ค่าใช้จ่ายหลาย
คือเพิ่นบัดพาคลอด อ่าก็ยังดีได้ที่ว่าเพิ่นบ่ให้อ่าอยู่ระยะยาวๆไปอีก
ส่ง
ทิศได้ได้ได้บ่ทิศนึง
เออ
โอ้ยเกือบ
เกือบทีละหกมื้อวะ
หกมื้อ
ห้ามื้อหกมื้อ
อืม
แบบว่าแม่เพิ่นแบบภาษาทางบ้านบ่าวต้าแม่นลวงนะเพิ่นลวงคือ เฮาทายเบาทายหนักได้แล้วก็ลุกย่างยังได้แล้วก็กินข้าวกินน้ำได้แล้วก็เพิ่นไขมาพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮาอันนี้แข็งหุ่มแข็งแฮงแล้ว
ได้แล้วก็ อยู่สบายแล้วเนาะ แหน่ไว้อยู่เบิ่งนี่
รับ
อืมนอนแน่
อืม
แหน่
บัดนี้
ที่นอนที่นอนเพิ่นก็พี่น้อง
ไว้
<laughs> เอาแบบนี้เลยแทบ เตียงเนาะ
ผ้าห่มเอาอืม
อ้าย
ใส่ไปก่อน
เอาเอาเดี๋ยวถือเลขไปแรงก่อนเดี๋ยวชื่อมาต้อนเด้อ
ยังบ่ได้ชื่อเลยข้อย
เนาะ
ถือเลขหกโตเด้อสาม ให้บ่ต้าถือเลขหกโตเด้อจ้ะ
อ่า อ่า
บ่ได้
ฮะ
ถ้าข้อยเสียจะซื้อเลขให้ข้อย
อาจักชื่อเลขแล้วลายงูลายครบหัวอยู่เนาะ
ไปชื่อเลข
ชื่อเลขงูแล้ว
เลขงูอะไรพวกว่า เอฟ ซี เพิ่นเม่นบอกเด้ก็เลยลองซื้อตามเอฟ
เออ บ่ได้พันยัง
ซี ก่อน
ของงูกับโพดโพอยากชับกกไม้แล้วยังของน้ำมาอยากชับอีกอยู่โว้ย
โย
น้ำเข้าห้องน้ำดิ
ว่ะ
มื้อข่อยสิออกมาข่อยยังผ่านว่างูไปนอนนำตารางเตียเตียงอันโตืข่อยนอนหักบัดมื้อออกมาบัดคือบ่ออกเลขงูซะดอกลองนำเบิ่งบ่
อ ม อืม บ่เนาะ
ลองซื้อเบิ่งเฮ้ย
อ่าว่าขออนุญาตนำแล้วก็คือได้ยินเฒ่าแม่ว่ามีมีผู้หนึงเพิ่นได้มาลูกเพิ่นเสียบ่นั่นก็ได้บัดบวนจับเจือได้บอกเลขแม่
อืม ลูกมาบอกเลขแม่ว่า
บอกตรงๆว่าได้บอกว่าซื้อเลขแม่งกระเบื้อแล้วได้เดี๋ยวนี้สิบเก้าแล้วนะ
ผู้ใด ผู้ใดบอก คือว่าบอกบอกบอก
เอาเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นดอกแต่ว่า
เด็กน้อยนี่เขา
อ่า
เอออัน
เจ้าเกิดใหม่อันตายเกิดมาแต่ตายนี่
อืม
อยู่บ้านได้นะ
คือ มาแล้วเพิ่นเสียซะก่อน
คือว่าอยู่ห้องหมออันตอนที่เขาถามเจ้าน่ะ
เนาะ อ่ะอ่าใช้อ่าน้องอาบอยเพิ่นมาเป็นมือกล้องที่ดีเบิ่งดูนี่
เอออยู่ห้องหมอแล้ววะ
เวลาเพิ่นบอกว่าจังใดก็ไอ้
อืม
อืมเออนี่นี่เข้าเข้าเข้ายืนบนนี่
ตะ
พอแบตสิเบิดแล้วพี่น้องเนาะมันสิเริ่มดำเข้าดำเข้าแล้วเคลื่อนเป็นอยู่ที่สมมุติว่าเออมันนี่นี่เด้อ เบิ่งสอนทำอยู่สอนทำแม่เราได้นี่นี่ซ้ายขวา
เมื่อแล้วเพิ่นบอกจังใดแบบคือฮู้ว่าเพิ่นบอกเลข
อ้าวลูกได้มาบอกแม่ว่าซื้อแมง
คืน อ่าลงโอเค
เขา
กระเบื้อ
เ
พันบ่
แมงกระเบื้อเออเขาพานแม่
นาะ ได้เนาะ อ่า
แมงกระเบื้อสิบมันออกอย่างสิบเก้าบ่มันออกมื้อนั้นนะ
อืม
เก้าเก้าสามเก้าเก้า
เออ บอก
เฮ้รับสมอยบาทนี่
เก้าเก้าเออเก้าเก้าอะไรแล้วเรา
เป็นไดบาทนี่
ซื้อแต่เก้าเก้ามันบอกเก้าเก้าเราบ่ซื้อเบิดน้ำบ่เลยเนี่ยได
ทำดาวซุ่มป้าเนาะคักเลย
อันเด้ว่าเรางูดังเราก็เริ่มต่อขึ้นเด้
อืม
นั่นน้องคือเอฟนฮะ
ของ อืมของว่าวอนมันเบิดนะพี่น้องเนาะ
มื้อนั้น
เอ้านมเต็มปากจะรอ
อ่าบ่ได้แนวถ้าพ่อจะค้นได้ลูกนะแต่พ่อดังโด่งนะ
นมเต็มปากจะรอพี่น้องเอ้ย
เออยาดอกบัดนี้พอพอปรุงรสบัดลูกบัดบ่ค่อยโด่งจะค้น ว่า
เอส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 
อืม
เอส
โอ้
อืม
ไอ้ตีนบ่ได้ยาวบ่เจอ
ยาวอยู่ตีนนะ
ยังแม่อยู่
เออคือว่าแล้วพอไฟเมมันเนาะ
อ๋อ แนวพอตีนมัน
อ่าเบิ่งก็แล้วลูกว่าตานี่
กับเอิก
<laughs> ยาวครวดอยู่ <laughs> นี่
ยังแอะอยู่อัน
อิ่มแน่ใช้อันทิชชู่แห้งบ่ได้มีบ่
มีอยู่
มีบ่
จะอยู่เทิง ซื้อมาอยู่ห่อหนึ่ง
มีอย่างอยู่คนละบ่อน
เออ
เปียกเช็ดไว้ก่อน
ชูเปียกอืมๆไม่ลูก
ให้มือกล้อง
เอ้า อันนั้นท่านก็เฮ็ดเด้ออันหัวเพิ่นขึ้นอีกไง
เอ
เวลามันได้
อ
ต่ำเกินไปเด้
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเด็กน้อยมัน
เห็นว่าสิล่ะ
อืม
ยังงำงำลายมันนี่
คืออันนี้สูงกว่า
เออได้แล้ว
อืม
ก็เป็นยัง ฮะ
อุ้มบ่เป็นค่ะ
อันนี้นี่ เอฟ ซี เอ็กเพิ่นสิว่าจั่งใดแต่บอต้าเขาเบิ่งใน YouTube นี่ฉันว่าซบแห้งนี่กินนมบ่พอเพิ่นว่าอ่านะ
อืม
ซบแห้งนี่กินนมบ่พอถ้าว่าซบบ่แห้งแล้วกินนมพอเกิดกับเฮาหิวน้ำมันเด้
อืม
เฮาหิวน้ำแล้วซบแห้งๆ
อืม
ไปเพียง
บ่ได้ค่อยอยู่นำปานใดก็ได้
อ่าแล้วก็
อยู่เว้นก็บ่ได้ค่อยอยู่นำ
บ่แม่นว่าย่องเพิ่นดอกน้องมินนี่ก็ถือว่าธรรมดาอยู่แต่ว่าพ่อแม่น่ะขี้คร้านอุ้มหลายชื่อยันแบบลูกติดมือที่นะถ้าบ่ให้อีหลีแม่นบ่อุ้มได้พี่น้อง
แม่เพิ่นก็ยังบ่ทันเป็น
อ่ะกินนมสิกับ
เจ็บแผลอยู่
บอต้าใส่นี่แล้วนะ โบยยังอันนี้อยู่ยังเอาผ้าอันนี้ดอกเนาะ
แม่มันเจ็บแผล
ย่างหลายก็เจ็บเลย
จะขี่ดำนาได้หรือบ่ปีนี้ยันยังดำมาได้ดอก
เฮ็ดบ่ได้ดอกหมอเพิ่นว่าอย่างต่ำมาสามเดือนพู้นเพิ่นให้เฮ็ด
อ่าสีนี้ไปเลยเนาะ เอ้
เฮ็ดนี่
ยสามเดือน
มึงแหน่เฮ้ยงัวเขี้ยวยัง
ปลาเคี่ยวสุก
อืม
งาไปแม่ไปเอาในของอีพ่อแน่
อ๋อโธ่เออ
มันอึดแนวกินไง
เคี่ยว อ่าเคี่ยวเสือแล้วเริ่มอ่าอึดหยาเลยอย่างไรมันยังไม่อยากดับบ่เพราะว่าแบตยังเหลือแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ยแบตเหลือแปดเปอร์เซ็นต์
พี่น้องเอ้ย อ่าฝ่าเผาสันเนาะเอาเนาะเบิ้งจะให้ค่าซื้อนอกซื้อนมค่าหุ้งหุ้งหมอก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้ข่าวดีบ่มื้อนี้
โอ้ยข้าวดีได้มื้อนี้เนาะ
อ่าเจ้าได้ข่าวดีเด้อเด้อ
บ่แม่นเงินบ่ต้าดอกเงินอ้ายหักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาให้ช่วยเอื้อยว่าซั่นเพิ่นเห็นถ่ายลงในอันสตอรี่มื้อนั้นเด้
อืม
ไปห้องหมอว่าซั่นอ่าโธ่
ได้มาก็ยังยากลำบากพี่น้องเอ้ย
อือไป
เนาะ
ไผบ่เป็นแม่บ่จักเด้อพี่น้องเอ้ยเวอือ
อืม มือตามึงดูนี่เห็นอยู่บ่นี่
ความเจ็บ
ปาโต
จักใบเด้นี่ เห็นบ่น้อนี่ฮะเห็นบ่น้อนี่เอ
แบบ
ยิ้ม
ออันนี้
อ้าวโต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 ยิ้มแล้วยิ้มแล้วฮะ
เนาะพอต้าก็คิดอยู่แต่บิดโอ้ยสิช่วยเอื้อยจังใดเด้ว่าซี่นะแบบ
ว่าตัวเองก็พ่อตัวเองเลยเนาะ
อ่าตัวเองก็พอตัวเองนะเลยเออว่าเห็นถ่ายลงสตอรี่มื้อนั้นเนาะผู้ดีอ้ายเพิ่นก็ถามมาผู้ดีสินะก็เลยอ่ะเพิ่นก็เลยซอยพี่น้องเอ้ยอ่าแท้จริงเพิ่นก็ให้มาห้าห้าร้อยเนาะห้าร้อยดอลนะ
มันก็ตกอยู่สิบปลายล้านบ่
อ่า สิบสองล้านพี่น้องเนาะ
อ๋อหายจังบ่หายจังบ่
อ่าได้อยู่สิบสองล้านบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกวอต้าเนาะให้แบ่งอ่าซื้อนมให้ทางน้องมินนี่แน่เป็นเพื่อนน้องมินนี่นำอ่าแล้วก็รถบาทนี้รถก็คือว่าเป็นใช่บาทนี้นะไปตำอ่าต้นกรุงพี่น้องเนาะก็เลยแบ่งไปแปลงรถนำอ่าบอต้าก็เลยเอาให้เอื้อยเพิ่นนี่แปดล้านพี่น้องเนาะอ่าอ้ายเพิ่นว่าแล้วแต่น้องเด้อว่าซั่นอ่าเอาเนาะเอาบาทนี้
อืม อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
โดยเอาฮับมาก่อน
ทางอ้ายฮักของบ่าวต้าเนาะอัน
โดย
ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
อ่า
ก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นให้มาส่ำนี้ก็ให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอาสาธุ
โดยสาธุพี่น้องเอ้ยจังไดบาทนี้เพราะบรรเทาวีกันอยู่เนาะ
อือพอบรรเทาพอหายใจโล่งพี่น้องเอ้ย
คืออ่าคือฮู้นี่แหละคือได้ลูก
อ่า
อ่าบักละ
เนาะพี่น้องเนาะก็แพมเพิร์สนมข้าว
อ่า
บักละเอ้ยบักละถูกเลขเด้อมื้อนี้
น้ำพี่น้องเอ้ย
อาถึงเลขแล้วนี่ใหญ่ไว้หุ่นยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เด้อ่ เอ อ ถูกเลขแน่มื้อนี้อื้อดีใจบ่บักละ
เนาะ
เออดีใจเด้อ
พ่อตาก็ดีใจน้ำลานคือกันพี่น้องเลยเนาะที่ว่าอ้ายเพิ่นอ่าหักแพงนะแบ่งปันยามลำบากลำบากเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อก็บ่มี
อืม
บ่แล้วก็บ่ได้เวียกงานทำเนาะ
เรียกเฮ็ดคือกัน อ่า
ถือว่าลำบากเลยเนาะเว้าง่ายๆก็ได้
บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว บ่มีรายได้แล้วบัดนี้
แต่ว่า ถ้าว่าเออเฮาอ่ามีเวียกเสริมหรือว่าเฮ็ดนู่นนี่นั่นอยู่
ตื่นแล้ว
คือบ่ต้าว่าแหละเงิน YouTube คือกัน เอฟ ซี เพิ่นว่าบางคนนี่ได้เงินหลายพี่น้องแต่ว่าคือน้องโมผู้เราเฮ็ดเองกันจนยอมเมื่อวานนี่
ก็ข่อยยังบ่มีเงินใช้
น้องแววตาสามเดือน <laughs> เดี๋ยวนึงเออแต่ว่าใจมักพี่น้องเนาะต้องใจมักแล้วกันในอ่าต้องสู่ซนเอาแน่สินะ ฮะเดี๋ยวไปเจาะเบิ่งก่อนย่านแบตเบิดละทางนี้
เดี๋ยวสิดับแล้วจ้ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ นึงได้ก่อนมันนี่ เอ้ยเนาะสี่
น่าเราถึงเลขแล้วเราตื่นเลยนี่บ่ได้เท่านี้
เศร้าเข้าเศร้าเข้า อ่าบาทนี่ถึกเลขแล้ว
น้องละถึกเลขแล้วนะ
อ
เออื
มเอาใหญ่ไปไว้บาทนี้
ละถึกเลขแล้ว
ตัวนี้กำลังนอนแม่
อ่า โดยพูนยิ้มแล้วเนาะเอาโอเคจันเอาอ่าเอาสบายดีก่อนสบายนี่
สบายด
โดี ยสบายดี โดยโดยเนาะ อ่าจักชีว่าจังใดบ่ตาเองก็ได้มาบาทนี้ เอ๊บอ่า เอาก็ดีมุกดีใจน้ำ อ่าเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ ที่ว่า ได้พอบรรเทาแบ่งเบาไปเนาะถือว่า โอ้ยแต่ว่าหาด้วยน้ำผักน้ำแห้งเจ้าของก็จักสิว่าจักเดือนพี่น้องเอ้ย อ่าคือน้องแววตาคือน้องโมเว้าอันนะ อ่าว่าพื้นเงินเดือน YouTube เราอะไปสามเดือนได้บ่ร้อยเนาะร้อยสองร้อยสินะพี่น้อง อ่าถ้าว่าเหตุงานอยู่ทางบ้านพี่น้องเอ้ยก็เดือนหนึ่งล้านเจ็ดล้านแปดค่าน้ำเมือกน้ำมันอ่าค่า กินค่าอยู่แทบสิบ่ได้เก็บคือว่าแหละแต่ว่า ใจมักแล้วก็กินไปมื้อๆแบบพอได้มีเงินเลี้ยงชีพไปมื้อๆอ่าจังใดก็อ่าขอขอบมุกขอบใจเนาะ เอฟ ซี แล้วก็ทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางอ่าน้องเนาะแล้วก็อ่าทางอ่าเอื้อยเนาะ ค่าห้องหมอพี่น้องเลยแล้วก็ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เบิ่งชมโฆษณาให้เนาะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดพี่น้องเลย ขอให้อยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย